ฟาดบัวข้าวออกนะคะเพื่อนๆ แห้งก็จะได้จ้ะ โอ้ยเฮ็ดจำนี่ก็เมื่อยแล้ว ด้วยจ้า ละคืบนี่ อย่าออกงานแน่จังน้อยมันมันซุ่ม โอ้ย โอ้ย ยังอยู่กันหนึ่งอยู่จ้า บักกะสิเหลาอีกแล้วจ้าเด้อขอบคุณหลายๆนะคะที่รับชมบัดดีจ้า อาบน้ำเดี๋ยวค่ะอันนี้มาแห้งนะคะ นี่จ้ะ ก็มาถากออกกันนะคะเนาะ นี่ค่ะ เอามือง่ายก็เอามีด นี่ค่ะ ละคืบนี่ ดู ฟาดบัวข้าวออกนะคะเพื่อนๆ ยังไก่ยากธรรมดานะทั่วที่ได้เฮ็ดแล้วแห้งก็จะได้จ้ะ โอ้ยเฮ็ดจำนี่ก็เมื่อยแล้ว อย่าออกงานแน่จังน้อยมันมันซุ่ม โอ้ย โอ้ย ทำไม้กวาดนะคะเพื่อนๆจ๋า ยังอยู่กันหนึ่งอยู่จ้า บักกะสิเหลาอีกแล้วจ้าเด้อขอบคุณหลายๆนะคะที่รับชมบัดดีจ้า ดู อาบน้ำเดี๋ยวค่ะอันนี้มาแห้งนะคะ นี่จ้ะ ก็มาถากออกกันนะคะเนาะ นี่ค่ะ เอามือง่ายก็เอามีด ยังอยู่กันหนึ่งอยู่จ้า บักกะสิเหลาอีกแล้วจ้าเด้อขอบคุณหลายๆนะคะที่รับชมบัดดีจ้า ละคืบนี่ ก็จะสุมไฟขั้วอีกแล้วจ้าเนาะ ยังครัวที่ใดมากอ่ะบ่ง่ายเนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่รับชมโอ้ยเมื่อย ชั่วที่ดึงแล้วบ่ทันนี้แล้วได้จ้า นี่ค่ะ โอ้ยตอนแรกเขาก็บ่เอานี่แล้วจ้ะ นี่จ้ะ ก้านมันก็ไว้ถ้าสุมไฟ เดี๋ยวออกงานแน่แค่น้อยมันมันซุ่ม โอ้ย โอ้ยจะสุมไฟคั่วอีกแล้วจ้ะเนาะ ยังครัวที่ใดมากอ่ะบ่ง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่รับชมโอ้ยเมื่อย ชั่วที่ดึงแล้วบ่ทันนี้แล้วได้จ้ะ ดึง เขาก็สิมาถากออกแล้วค่ะเนาะ เขาจะสิมาเหลาออกเฮ็ดการเฮ็ดก้อยจ้ะจะสุมไฟคั่วอีกแล้วจ้ะเนาะ ยังครัวที่ใดมากอ่ะบ่ง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่รับชมโอ้ยเมื่อย ชั่วที่ดึงแล้วบ่ทันนี้แล้วได้จ้ะ ดึง สวัสดีเพื่อนๆจ้า มาจากมาบาทนี่ คุณดวงใจจะพาทำไม้กวาดให้จ้าวันนี้ไปได้ก้านมะพร้าวมาจ้ะนี่ ดึง ก้านมะพร้าวออกนะคะเพื่อนๆ ก้านมะพร้าวออกนะคะเพื่อนๆ ยังก็ได้มาย่างบอก ได้มาย่างง่ายๆต้องออกเหี่ยว เอาก็มาถากออกกันนะคะพี่น้องจ๋า อืม นี่จ้ะ นี่เขาเบามันการหน่อยกว่าจะเอาทิ้ง การมัน การมันก็มีประโยชน์ดีไว้ ละคืบนี่ แห้งก็จะได้จ้ะ โอ้ยเฮ็ดจำนี่ก็เมื่อยแล้ว เขาก็สิมาถากออกแล้วค่ะเนาะ เขาก็สิมาเหลาออกเฮ็ดการเฮ็ดก้อยจ้ะแห้งก็จะได้จ้ะ โอ้ยเฮ็ดจำนี่ก็เมื่อยแล้ว นี่ค่ะ โอ้ยแต่แรกเขาก็บ่เอานี่แล้วจ้ะ นี่จ้ะ การมันก็ไว้ถ้าสุมไฟ เราก็มาถากออกกันนะคะพี่น้องจ้า อืม ก็ถากง่ายเลยค่ะอันนี้มาแห้งนะคะ นี่จ้ะ เราก็มาถากออกกันนะคะเนาะ นี่ค่ะ เราก็สิมาถากออกแล้วค่ะเนาะ เขาก็สิมาเหลาออกเฮ็ดการเฮ็ดก้อยจ้ะ อันนี้ก็ไว้ถ้าสุมไฟคุ้ยนะจ๊ะเนาะ นี่จ้า สวัสดีเพื่อนๆจ้า มาจากหน้าบาทนี่ คุณดวงใจจะพาทำไม้กวาดให้จ้าวันนี้จะได้ก้านมะพร้าวมาจ้ะนี่ อันนี้ก็ไว้ถ้าสุมไฟคุ้ยนะจ๊ะเนาะ นี่จ้า เขาก็สิมาเหลาเอาแต่ก้านมัน เขาก็สิมาถากออกแล้วค่ะเนาะ เขาก็สิมาเหลาออกเฮ็ดการเฮ็ดก้อยจ้ะ เขาก็มาถากออกกันนะคะพี่น้องจ้า อืม ถาก เอามือง่ายก็เอามีด นี่ค่ะ จะสุมไฟคั่วอีกแล้วจ้ะเนาะ ยังครัวสิได้มากอ่ะบ่ง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่รับชมโอ้ยเมื่อย ส่วนที่ดึงแล้วบ่ทันนี้แล้วได้จ้ะอาบน้ำเดี๋ยวค่ะอันนี้มาแห้งนะคะ นี่จ้ะ ก็มาถากออกกันนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่เขาเบามันการหน่อยกว่าจะเอาทิ้ง การมัน การมันก็มีประโยชน์ดีไว้ ข่อยเอามือเฮ็ดเอาง่ายกว่ามีด มีดบ่ได้ผล ดึง จะสุมไฟคั่วอีกแล้วจ้ะเนาะ ยังครัวสิได้มากอ่ะบ่ง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่รับชมโอ้ยเมื่อย ส่วนที่ดึงแล้วบ่ทันนี้แล้วได้จ้ะจะมีดบ่ได้ผลเอามือดีกว่าพี่น้องจ้า เอามือง่ายกว่าเอามีดค่ะ วัสดุ วัสดุตามบ้านตามหน้าตามบ้านเฮามันโยนลงก็เสียดายนะจ๊ะเนาะ เอามาทำไม้กวาดค่ะเพื่อนๆจ๋าบ้านเฮาก็สิมาเรา